สวัสดีครับผม จากโกเกษตรอีสานพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งมันขี้ไก่ครับผม รองพื้นด้วยขี้ไก่เนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัว อึ๊บ โอ้ เวิงขี้ไก่ครับพี่น้อง อื้อหือ เป็นถ้ำเลยนะครับอยู่เนี่ย พี่น้องครับ เดี๋ยวเราเบิ่งหัวต้นนี้กันครับ เบิ่งครับ เหง้าเขาสมบูรณ์กันหมดนะครับ นี่มันขี้ไก่นะพี่น้อง เบิ่งเหง้าบักใหญ่เลย เหง้าลำต้นครับ เบิ่งลำต้นบักใหญ่เลย เหง้าเพีย เหง้าเขาอะครับ มันขี้ไก่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งหัว อึ๊บ เดี๋ยวผมใส่มือครับ สองมือกัน โอเคครับผม ขุดเรียบร้อยครับ มันขี้ไก่นะครับ มันฮองพื้นด้วยขี้ไก่ พ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ด้วยปุ๋ยหมักนะครับ 2 ครั้งนะครับ ตอนนี้ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห สุดยอดครับ เบิ่งครับ เขายังงามต้นอยู่นะครับ นี่มันยังบ่แก่นะพี่น้อง เบิ่งจากหนังเปลือกของหัวมันนะครับ เบิ่งครับ นี่แหละครับผม พาพี่น้องเบิ่ง มันยังบ่แก่นะครับ ยังสิใหญ่ได้อีกหลายนะครับ เบิ่งครับ เพราะว่าเบิ่งจากหนังเนี่ย หนังเปลือกของหัวมันนี่ ยังอ่อนอยู่ ยังเป็นน้ำ ยังบ่เป็นแป้งหลายนะครับ เบิ่ง แต่ว่าความใหญ่นี่สุดยอดเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาตัวระเบิดมาใส่อีกครับผม เพราะว่านี่ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีที่เป็นระเบิดเลยนะครับ อันนี้รองด้วยขี้ไก่นะพี่น้องเนาะ รองด้วยขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่เป็นหมักแบบสูตรระเบิดหัวครับ แต่ว่ามันยังบ่เจอเคมีนะพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาเคมีมาใส่อีกครับผม เนี่ยเหง้าเขาสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ สมบูรณ์ทุกต้นนะครับเนี่ยนะครับ เหง้าเขาจะใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเหง้าใหญ่ๆนะครับ สมบูรณ์ ถือว่าหัวโอเค ครับผม นี่แหละครับ ขี้ไก่ครับผม แต่ว่าก็ลงทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนมันรถหนึ่งอะ กระบะรถ 10 ล้อหนึ่ง 10,000 กว่าบาทครับพี่น้อง น่าจะประมาณ 15,000 เนาะพี่น้องเนาะ 15,000 เราลงได้อยู่ประมาณจาก 10 ไร่นี่แหละเนาะพี่น้อง ลง 10 ไร่ครับ 15,000 แต่ว่า แต่ว่าจั่งซี้นะครับ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอะเฮ็ดใหม่นะครับ ผมไปเอาขี้ไก่ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งในคลิปนะครับ ไปเบิ่งในช่องผม มันจะมีคลิปที่รองพื้นด้วยขี้ไก่ราคาถูกนะครับ 5 ไร่ผมจะรอง ผมตีไป 5 ไร่เนี่ย ประมาณสัก 1,000 พี่น้อง เอา 1,000 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ผมรองพื้นด้วยขี้ไก่ 1,000 พี่น้องลองไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งในช่องได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมเอาเนี่ยสดๆ ของขี้ไก่นะครับ มันก็เป็นผลดี แต่มันก็ลงทุนหลายพี่น้องนะครับ เบิ่งครับผม เบิ่งแล้วก็สะออนเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ลงทุนหลายเนาะพี่น้อง การลงทุนหลายมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าผลผลิตของเฮามันบ่โอเค หรือเป็นภัยธรรมชาติครับ มันมีหลายอย่างนะครับพี่น้อง มันเสี่ยงสูงคือกันนะครับ การลงทุนเฮ็ดไร่เนี่ยครับ ทั้งธรรมชาติ ทั้งผลผลิตว่ามันสิโอเคบ่เนาะพี่น้อง แล้วก็ราคาอีกต่างหากครับ ปีนั้นเฮาสิราคาดีบ่ เฮาลงทุนหลายเนาะพี่น้อง มันมีหลักการคิดหลาย แล้วผมก็เริ่มหันมาเฮ็ดด้วยการบ่ลงทุนหลาย เฮ็ดเอง หาวิธีที่ประหยัดนะครับ ก็ผมเนี่ยครับ ลองเฮ็ด ลองนั่น ลองถูกไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปติดตามกันเรื่อยๆ พี่น้องมีหยังบอกดีๆ บอกได้นะครับผม ก็อันนี้เอาขี้ไก่มาให้พี่น้องเบิ่งก็โอเคเลยล่ะครับ ก็จั่งใดก็จากกุ๊กเกษตรอีสานก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ ถ้ามีคลิปหยังดีๆ ก็สิเอามาลงเรื่อยๆ พี่น้องก็สิได้เห็นเรื่อยๆ เนาะครับ กดไลค์กดซับสไครบ์ไว้นะครับ มีหยังก็แนะนำกันได้ครับผม ครับผม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เนาะ จากกุ๊กเกษตรอีสาน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ